ข้อสำคัญที่สุดก็คือเรามีพื้นที่น้อยเดี๋ยวนี้ เราสามารถที่จะปลูก ต้นไม้ได้เยอะมากแต่ว่าเราปลูกเชือกเดียว หนึ่งไร่เราได้ยี่สิบต้นแค่นั้นเองแต่ถ้าว่าพี่น้องเอาไปปลูกแบบเกษตรธาตุสีนี่ใช่ไหม มันจะได้เกิดมาเป็นหกสิบต้นมันเนี่ย นะมันทวีคูณขึ้นมาเป็นสาม แนวคิดของป่านี่แกแกปลูกแบบ ให้มันเกื้อกูลกับธรรมชาติเขาเรียกว่าธาตุสี ดินน้ำลมไฟก็เรียกเพราะต้นไม้มันมีธาตุเหมือนกับมนุษย์เราเนี่ยบางต้นมีธาตุไฟบางต้นมีธาตุน้ำบางต้นมีธาตุลมบางต้นมีธาตุดินเอาธาตุที่มันไม่เหมือนกันนั้นมาปลูกหลุมเดียวกันโดยวิธีการชิมชิมยอดชิมใบชิมเพชิมรากชิมอะไรแบบนี้ถ้าเป็นธาตุไฟมันจะมีโรน ความร้อนมากรากเออใบเออดอกเออกลิ่นอะไรแบบนี้ธาตุน้ำก็เย็นเลย ธาตุน้ำนี่เย็น ชิมแล้วมีความรู้สึกว่าเย็นมาก ชื่นใจ เย็น ธาตุลมก็เฟื่อนเฟื่อนกินแล้ววุ้นวุ้นกลิ่นชุนๆได้ปะเนี่ย อันคือธาตุลมธาตุดินก็คือมันมีรสควาด รสควาดหรือรสขมจัด เราปลูกสามชนิดอยู่ในลุ่มเดียวกันนี่มันมีทุเรียน มีมังคุด มีลอกองสามชนิดสามสายพันธุ์นี้เราสามารถที่จะพิสูจน์ได้แล้วตอนนี้ อย่างเช่นทุเรียนเนี่ยพอคนกินทุเรียนนี่สังเกตเลยมันร้อน ร้อนมีความรู้สึกว่ากินเข้าไปอยู่นี่อากาศร้อนเหงื่อชวกเลยแหละเราจัดให้มันเป็นอยู่ในถาดไฟมังคุดเนี่ยมันจะเป็นถาดน้ำพอกินแล้วแต่ว่าร้อนๆมากๆเราก็กินมังคุดมันทำให้เราระบายออกได้ลองกองนี่เป็นถาดลมเพราะฉะนั้น กินมากๆไม่ได้เวียนหัวเหมือนกันมันลองกองมันหวานเกินนี่อย่างเช่นต้นตัวนี้เรามีต้นยางใช่ไหมมีมะม่วงมีบุหลงมีผักเหล่ามีมุ้ยมีอะไรพวกนี้นุ่งลุ่มเดียวกันมีมันปูมีบุหลง มี อะไรก็อยากเก็ดมูลภาษาบ้านเราอยากเก็ดมูลมันอยู่รวมกันได้เลยกันนะนี่ การสังเกตเนี่ยเราสังเกต โดย โดยลักษณะ ของต้นไม้ลักษณะของใบลักษณะของความสูงของมัน ความต้องการแสงอะไรปะเนี่ย ต้องมีส่วนประกอบหลายๆส่วนเหมือนกันไม่ใช่เฉพาะว่าเราสังเกตแค่ชิมอย่างเดียวพอว่าเราปลูกแล้วนี่เราจะสังเกตได้เลยนะครับแต่ว่าต้นไม้ที่มันอยู่รวมกันได้นี่จะโตเร็วมันจะเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เวลาหน้าแล้งเนี่ยธาตุน้ำก็ไปช่วยธาตุไฟ พอหน้าฝนลาวธาตุไฟมาช่วยธาตุน้ำลาวระบบของต้นไม้นี่อย่างเช่นต้นมังคุดนี่เราว่าธาตุลมนี่ธาตุลมนี่จะเห็นรากมันลอยอยู่นะเวลาเราไปสังเกตเลยรากมันจะลอยอยู่ผิวผิวดินมันเนี่ยรากฝอยเต็มเม็ดนี่ พวกนี้กินลมอ่ะ ปุ๋ยนี่ตามหลักจริงๆแล้วมันมันจะเป็นการเกื้อกูลให้กับต้นไม้ของมันเองพอมันอยู่กันสามชนิดเนี่ยต้นนี้ให้ต้นนี้ต้นนี้ให้ต้นนี้ต้นนี้ให้ต้นนั้น มันจะกินพืชของของของในตัวของมันเอง ย่ำย่ำย่ำเป็นดอกนั้นเราจะเห็นได้ชัดเลย ทุเรียนนี่จะ โอ้โหเป็นดอกแล้วก็โรยลงมาเต็มเม็ด มังคุดลองกองเนี่ยกินปุ๋ยพวกเนี้ย นะถ้าเราทำในลักษณะนี้ประโยชน์มากเลยหนึ่งคือเราไม่ต้องใช้ปุ๋ยเยอะ สองก็คือระบบน้ำเนี่ยเราจะ ใช้น้อยมาก นะ สามก็คือ ทำให้ดินของเราเนี่ยมันดีขึ้นข้อสำคัญที่สุดก็คือเรามีพื้นที่น้อยเดี๋ยวนี้ เราสามารถที่จะปลูก ต้นไม้ได้เยอะมากแต่ว่าเราปลูกเชือกเดียว หนึ่งไร่เราได้ยี่สิบต้นแค่นั้นเองแต่ถ้าว่าพี่น้องเอาไปปลูกแบบเกษตรธาตุสีนี่ใช่ไหม มันจะได้เกิดมาเป็นหกสิบต้น นะมันทวีคูณขึ้นมาเป็นสามมาเรียนรู้ที่นี่ได้เรายินดีเลยที่นี่ศูนย์การเรียนรู้ครูภูมิปัญญาไทยเกษตรธรรมชาติธาตุสีเพื่อที่จะสร้างให้มันโลกนี้สดใสกันนั่นเองนะไม่ได้คิดอะไรบ้าง